สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาทำคลิปตามคำขอเนาะของอ่าน้องๆ เอฟ ซี ที่ถามพี่นาเรื่องอ่าตู้ฟักไข่นกกระทานะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง อันนี้พี่นาพามาชมนกกระทาที่พี่นาเพาะเองนะ จากตู้ฟักไข่ DIY ของพี่นาเนาะ คือพี่นาเนี่ยจะไม่มีทฤษฎีอะไรมากมายเนาะ คือปฏิบัติเองง่ายๆเลยนะ ตามความรู้สึกนึกคิดของเราเลย เดี๋ยวพี่นาจะพาไปชม ตู้ฟักไข่ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ พามาดูลูกนกกระทาก่อนว่านะ วันนี้เนี่ยเขาโตหมดแล้วค่ะ นี่ โตมากเลยค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วยนะ ตอนนี้พี่นาก็หยุดที่จะขยายเขาแล้วนะคะ นี่ ก็อาหารก็จะมีพวกอ่า มีมีกินอาหารเนี่ยเห็นไหมอ้วนอ้วน กินอาหารลูกไก่เล็กอะเนาะนะ แล้วก็มีอ่าเก็บข้าวนะ ข้าวเปลือกบ้างนะ แล้วก็ข้าวที่นกหงส์หยกกินหล่นๆอะไรพวกนี้พี่นาก็กวาดเอามาให้เขาเนาะ จริงๆอะสามารถเลี้ยงควบคู่กับนกหงส์หยกได้เลย นกหงส์หยกอยู่ข้างบนนะเขาอยู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้มันพี่นากลัวสกปรกเพราะว่ามันเยอะนะมันเยอะพี่นาก็เลย อ่า ไม่ได้ไม่เอาออก เอาออกมาจากนกหงส์หยกแล้วนะ ทุกทีพี่นาเคยเลี้ยงอยู่ในนั้นนะคะเนี่ยเนี่ยอ้วนมากเลยเห็นไหมเนี่ยอ้วนอ้วนเนี่ยไข่แล้วนะคะ เนี่ย เขาเริ่มไข่บ้างแล้วนะ เอาจริงๆ เพราะว่านกกระทาเนี่ยสี่สิบห้าวันเขาก็จะไข่แล้วนะคะ นี่มันก็เกินแล้วอ่ะอืมบางตัวก็เริ่มไข่แล้วนะคะเนี่ยพี่นาเก็บไปชุดหนึ่งแล้วนะเช้าเนี่ยพี่นาเก็บไปแล้วนะคะ อืม พี่นาเลี้ยงแบบไก่เลยค่ะ ไม่ได้เลี้ยงแบบนกนะพี่นาเลี้ยงแบบไก่เลยอืมปล่อยให้เขาคุ้ยเขี่ยไปเลย แต่ว่าเราต้องทำกรงให้เขานะเพราะว่าอะไรรู้ไหมอะนกกระทาเขาบินได้อะค่ะเขากระโดดหนีเราได้เขาไม่เหมือนไก่เนาะ ไก่ก็ยังแบบว่า คุ้ยเขี่ยใกล้ๆแต่นกกระทาเนี่ยบินเลยนะ บินกระโดดแบบเหมือนเหมือนกระโดดไกลๆเราเนี่ยมันก็จับยากจ้ะเดี๋ยวไปตู้ไปดูตู้ฟักไข่กันดีกว่านะคะดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะพี่นาก็พาเข้ามาชมนะคะตู้ฟักไข่ DIY ของพี่นาแต่ตอนนี้พี่นาไม่ได้ไม่ ไม่ได้ฟักแล้วนะหยุดแล้วนะคะเพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะพี่นาเลี้ยงจะไม่ไหวอยู่แล้ว เนี่ยมันก็คือตู้ตู้ตู้ซักผ้านะเครื่องซักผ้าเก่านั่นเองนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะ อ่าพี่นามีความรู้สึกว่าเขาเก็บอุณหภูมิได้ดีนะ เนี่ย เนี่ยก็ง่ายๆอย่างนี้นะคะไม่ได้มีอะไรเลยนะพี่นาทำแบบง่ายๆเลยนะ แค่เอาตู้มานะแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปในนี้นะ ก่อนจะเอาไข่วางลงไปก็เอาผ้ารองก่อนนะผ้ารองแล้วเอาไข่วางนะแล้วพี่นาก็ใช้ใช้ไฟนะ ใช้ไฟสี่สิบนะ ขนาดแรงสี่สิบนะ แล้วก็ แต่ว่า ไฟเนี่ยเราจะเราจะ ปรับให้มัน ให้มันแรงน้อยแรงมากมันเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าเราทำเองแบบนี้นะคะพี่นาก็จะใช้ระบบว่าอ่า ถ้าถ้าวันไหนอากาศมันร้อนเกินไปช่วงกลางวันที่อากาศร้อนๆพี่นาก็จะดึงดึงหลอดไฟขึ้นมาแบบนี้นะคะอ่า กลางคืนอากาศหนาวๆก็จะหย่อนลงไปใกล้ๆไข่แบบนี้นะคะเนี่ย แต่ทีนี้พี่นาตอนที่พี่นาอ่าเอาไข่ฟักอ่ะพี่นาจะดึงหลอดไฟให้มาอยู่ตรงกลางนะคะมาอยู่ตรงกลางโดยที่เราอ่าทำที่แขวนเขาให้มันอยู่ตรงกลางอะค่ะ เนี่ย แล้วน้องถามว่ากลับวัน กี่ชั่วโมงถึงจะกลับไข่หนหนึ่ง บอกตรงๆเลยว่าพี่นานะ ไม่ไม่ ไม่ได้มานั่งกลับตลอดนะเป็นชั่วโมงนะคือวันหนึ่งเนี่ยถ้าพี่นามีเวลาพี่นาก็จะมากลับกลับกลับนะแต่เกิดว่าวันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้กลับนะปล่อยปล่อยไปเลยนะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ อ่าน้ำนะคะมันจะต้องมีมีน้ำใส่แก้วไว้ให้เขานะเพื่ออ่าให้ความชื้นกับเขาเนาะอ่าส่วนแก้วน้ำที่ใส่วางไว้เนี่ยนะ อ่าพี่นาจะใช้อ่า ใช้อะไรตั้งมาให้มันสูงๆหน่อยเพราะว่าเกิดว่านกกระทาเขาออกมาโดยที่เราไม่เห็นเนาะโดยที่เราไม่เห็นมันครบกำหนดแล้วเนี่ยเขาจะกระโดดลงไปในน้ำตายได้นะพี่นาก็อ่ะตั้งแก้วให้มันสูงมาหน่อย คือนกนกกระทาตัวน้อยๆเขายังกระโดดไม่ได้อยู่แล้วนะเราก็ตั้งสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะอย่าให้มันเลียดเลียบไปกับพื้นนะกลัวนกจะตกลงไปนะคะ จะบอกว่าตู้อันนี้ไม่ใช่ฟักแค่นกกระทาอย่างเดียวนะ ฟักทุกไข่มาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นไข่ห่านนะคะลูกลูกไก่นะคะแล้วก็อ่าลูกเป็ดนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือลูกนกหงส์หยกนะพี่นาก็ฟักมาแล้วนะได้ผลทุกอย่างเลยนะคะแต่ที่ออกแบบรัวๆแบบว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยก็คืออ่าลูกเป็ดกับลูกนกกระทานะคะจะแบบว่าโอ้โห ออกแบบ ออกแบบรัวๆเลยอ่ะอืม ก็ เราพอเราฟักไว้ตอนไหน เราก็จดไว้จดไว้นะว่าชุดไหน วันที่เท่าไหร่อะไรเนี่ยเราก็จดไว้นะ แล้วพอถึงเวลาที่เขาจะ อ่าออกจากไข่นะเราก็เปิดหมั่นเปิดดูนะเนี่ยเช้ามาพี่นาก็อย่างนี้พี่นาก็จะเปิดไว้อย่างนี้นะตอนเช้านะ อากาศมันจะร้อนใช่ไหมพี่นาก็เปิดฝาไว้อย่างนี้กลางคืนส่วนกลางคืนพี่นาก็จะหลบหลบนิดนึงนะ นะพี่นาก็จะปิดฝาลงไปแบบว่าให้เนี่ย แต่อย่าปิดหมดนะเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะเนี่ยอืมคือต้องหมั่นคอยดูว่ามันร้อนมากร้อนน้อยเฉยๆเพราะว่าตู้แบบเนี้ยคือพี่นาทำแบบบ้านๆเลยนะบ้านๆเลยมันไม่มีการมาปรับอุณหภูมิเท่านั้นเท่านี้ไหมมันไม่ใช่เลยเนี่ยการปรับของพี่นาก็อย่างที่พี่นาบอกอะเนี่ย ยกขึ้นยกลงนะความร้อนว่ะอืมประมาณนี้เลยนะคะ แล้วพอลูกนกกระทาออกมาได้สักประมาณเอ่อ ประมาณสักประมาณสองอาทิตย์นะ พี่นาใช้สักสองอาทิตย์แล้วพี่นาก็จะเอาเขาออกนะเอาออกจากตรงนี้นะเอาไปอยู่ข้างนอก อ่าเอาไปอบไฟข้างนอกนะเพราะว่าความความร้อนน่ะลูกนกกระทาที่ออกมาแล้วมันจะร้อนเกินไปนะพี่นาก็จะเอาออกไปข้างนอกโดยที่ให้อุณหภูมิอ่าไฟแค่ยี่สิบนะคะ สำหรับลูกนกกระทาที่ออกเป็นตัวแล้วนะ อืมแต่ไข่เนี่ยพี่นาใช้สี่สิบเลยแต่สำหรับดึงขึ้นดึงลงอะไรประมาณนี้ต้องคอยต้องคอยเอามืออังดูอ่ะอืมอังที่ไข่ดูว่ามันร้อนจัดไปไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแต่มีต้องมีน้ำด้วยนะเดี๋ยวไข่มันจะแห้งนะ จ้ะ จ้ะที่น้องๆถามมาเนาะพี่นาก็ทำแบบนี้ง่ายๆเลยไม่ได้ทำอะไรเอาจริงๆก็แค่เอา ตู้ เครื่องซักผ้าเก่าๆมาตั้ง เอาไข่ใส่เอาไฟเอาไฟห้อยลงไปแค่นี้เองค่ะแต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องคอยดูว่าไข่มันร้อนมากร้อนน้อยดูที่อากาศค่ะกลางคืนอากาศเย็นๆแล้วก็หย่อนลงไปใกล้ๆไข่หน่อยนะถ้าอากาศร้อนๆกลางวันนะเราก็เอาขึ้นมาหน่อยนึงนะ จะบอกว่าไข่ไม่มีเสียเลยนะถ้าเรามั่นใจว่าไข่นั้นมีเชื้อทุกฟองออกทุกฟองค่ะออกทุกฟองต้องขอโทษทีมีสายเข้าเนาะ ตัดไปเลย จ้ะ ข้อสำคัญก็คือต้องดูอุณหภูมิอ่ามันร้อนมันหนาวอะไรประมาณนี้เราก็ปรับเองนะปรับขึ้นปรับลงเองแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรเลย เนาะพี่นาไม่มีทฤษฎีอะไรมากมายเลยค่ะใช้ความรู้สึกเอ่อบ้านๆเลยอะค่ะ ถ้าไข่มีเชื้อนะก็ออกทุกฟองค่ะส่วนออกมาแล้วนะ จะมาอ่า ตายบ้างอะไรบ้างนะก็แล้วแต่นะแต่ว่าของพี่นาน้อยมากนะ พอออกมาเป็นตัวแล้วน้อยมากนะที่จะตายนะ อ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งมาตายตอนคืนวันฝนตกอ่ะฝนตกหนักๆเนาะอ่าพี่นาแยกเขาออกจากตู้ฟักแล้วนะก็มีตายบ้างแต่ว่าไม่มากเนาะอย่างที่เห็นนะอย่างที่พี่นาพาชมน่ะลูกนกกระทาที่ฟักเองทั้งนั้นเลยนะคะน่ะโอ้ยกำลังเริ่มไข่มั้งแล้วค่ะจ้ะ ใครอยากจะนำวิธีการของพี่นาไปใช้บ้างก็อ่าจัดไปเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่นาก็อยากได้ตู้ฟักไข่นะ แต่พี่นาเออพี่นาว่าอยากจะประหยัดนะคะมันก็หลายตังค์เหมือนกัน พี่นาก็เลยเออ ก็ทำแบบนี้มันก็โอเคนะ พอดีมีเครื่องซักผ้าไม่ได้ใช้อยู่เนาะเนี่ย มันบุกอะไรข้างในแบบเนี้ยมันอุ่นมันอะไรได้เลยอ่ะ อืมจ้า ความจริงไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ตู้เออ เครื่องซักผ้าเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้เนาะนี่มันใหญ่ไปเนาะ จ้ะและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณน้องที่อ่ามาคอมเมนต์ถามพี่นาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรก็ถามใต้คลิปได้นะคะ สวัสดีค่ะ